สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาชีววิทยา 2 เราอยู่กันที่บทเรียนที่ 7 วิวัฒนาการ สำหรับวันนี้เนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องหลักฐานและข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต เนื้อหาจะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันค่ะ โดยลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปของสัตว์ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันเกิดจากการวิวัฒนาการที่มีมาอย่างยาวนานแล้ว ดังนั้นเพื่อหาหลักฐานสนับสนุนนะคะ ในการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต จึงจำเป็นจะต้องมีการรวบรวมหลักฐานในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอสซิล อำพันนะคะ และอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปดูกันว่าหลักฐานและข้อมูลที่ใช้มีอะไรกันบ้าง การวิวัฒนาการ evolution สิ่งมีชีวิตในปัจจุบันที่มีลักษณะที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตในอดีต นั่นก็เป็นเพราะว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ที่มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจากรุ่นบรรพบุรุษมาสู่รุ่นสิ่งมีชีวิตในปัจจุบัน โดยการวิวัฒนาการนั้นเกิดจากการที่สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ณขณะนั้น จึงทำให้มีลักษณะบางอย่างที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตอยู่ การเกิดวิวัฒนาการใช้ระยะเวลานานมากค่ะ ดังนั้นในการศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจำเป็นจะต้องอาศัยหลักฐาน ข้อมูลร่องรอยต่างๆ ประกอบเพื่อสนับสนุนให้เห็นถึงลักษณะการวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิต ซึ่งหลักฐานเหล่านั้นก็มีด้วยกันหลากหลายด้วยกันค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าหลักฐานและข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนั้นมีอะไรบ้างค่ะ หลักฐานที่บ่งบอกถึงการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้แก่ ซากดึกดำบรรพ์ กายวิภาค วิทยา เอ็มบริโอ ชีววิทยาระดับโมเลกุล และชีวภูมิศาสตร์ค่ะ มาพูดถึงหลักฐานที่บ่งบอกถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอย่างแรกกันเลยค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นหลักฐานนะคะที่เป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระดูก ฟัน หรือว่าเปลือกนะคะ ซึ่งอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ได้ อย่างเช่น การไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำแข็ง หรือการถูกอัดแน่นอยู่ในยางไม้ การถูกทับถมอยู่ในดินโคลน เป็นต้นนะคะ สามารถคาดคะเนอายุของซากดึกดำบรรพ์จากอายุของชั้นหิน และบอกลำดับการเกิดของสิ่งมีชีวิตได้ ตัวอย่างเช่น ซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลของไดโนเสาร์ อำพัน ซากดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิต Living Fossil ตัวอย่างของซากดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตอย่างเช่น ปลาซีลาแคนท์เราจะมาพูดถึงนะคะ แหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ แหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่เกาะตะลุเตาอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์ที่พบนะคะ ก็คือซากของไทโลไบต์ค่ะ เป็นสัตว์ทะเลในไฟลัมอาร์โทโปดานะคะ อาศัยอยู่ในบริเวณทะเลน้ำตื้นตามแนวปะการัง พบในมหายุคพาลีโอโซอิกตอนต้น และคาดว่ามีการสูญพันธุ์ไปในช่วงปลายของยุคเพอร์เมียนค่ะ แหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่2นะคะ ที่จะมาแนะนำให้รู้จักก็คือ แหล่งซากไดโนเสาร์ภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์อย่างเป็นระบบของนักธรณีวิทยา และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเยาวชนค่ะ โดยที่แห่งนี้นะคะได้มีการขุดค้นพบนะคะซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์จำพวกกินพืชนะคะ ชิ้นแรกของไทยนะคะ ก็คือภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ค่ะ ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับไดโนเสาร์ซอโรพอดซึ่งมีขนาดใหญ่ยาวประมาณ 15 เมตร มีการขุดค้นพบในปีพุทธศักราช 2519 ค่ะ จากภาพตัวอย่างนะคะ จะเป็นภาพการเปรียบเทียบนะคะ โครงกระดูกของม้านะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นวิวัฒนาการของม้านะคะ โดยส่วนที่พิจารณานะคะ ก็จะเป็นส่วนกระดูกของเท้าค่ะ จากภาพตัวอย่างนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นวิวัฒนาการของม้านะคะ โดยมีการพิจารณานะคะ จากซากดึกดำบรรพ์ในส่วนของโครงสร้างของขานะคะ จะพบว่าม้ามีวิวัฒนาการของขาที่ยาวขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่าการวิวัฒนาการของม้านั้นจะมีความสูงเพิ่มขึ้นค่ะ หลักฐานต่อมาค่ะ คือหลักฐานกายวิภาคเปรียบเทียบ เป็นการศึกษาโครงสร้างภายในของสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยการเปรียบเทียบกระดูกระยางของสิ่งมีชีวิต 1. โครงสร้างที่มีต้นกำเนิดเดียวกัน Homologous structure 1. โครงสร้างที่มีต้นกำเนิดเดียวกัน Homologous structure เป็นโครงสร้างที่มีต้นกำเนิดเดียวกัน แต่มีการทำหน้าที่แตกต่างกัน ในภาพตัวอย่างมีการยกตัวอย่างของแขนมนุษย์ ขาสุนัข ปีกนก และครีบของวาฬค่ะ 2. โครงสร้าง Analogous structure เป็นโครงสร้างที่มีต้นกำเนิดต่างกัน แต่ทำหน้าที่เหมือนกัน ในตัวอย่างของรูปภาพนะคะ ยกตัวอย่างไว้เป็นภาพของครีบฉลาม ปีกเพนกวิน และครีบของโลมาค่ะ หลักฐานจากวิทยา MBO เปรียบเทียบ เป็นการศึกษาวิวัฒนาการจากแผนภาพการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต ตั้งแต่ระยะไซโกตจนถึงระยะ MBO จากรูปภาพที่แสดงระยะ MBO ของสิ่งมีชีวิต มีสิ่งมีชีวิตดังนี้ค่ะ ปลา สลาแมนเดอร์ เต่า ไก่ กระต่าย และคน เมื่อนักเรียนสังเกตจากรูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า Embryo ในระยะต้นของสัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดในภาพมีลักษณะที่คล้ายกัน แต่ในระยะกลางและระยะปลายจะเริ่มมีความแตกต่างกันมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบรูปร่างของ Embryo ในระยะปลายแล้ว จะเห็นว่ามนุษย์และกระต่ายนะคะ จะมีความคล้ายกันมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น ซึ่งอาจสันนิษฐานได้ว่ามนุษย์และกระต่ายน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันทางวิวัฒนาการมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นเป็นต้น หลักฐานด้านชีววิทยาระดับโมเลกุล เป็นการศึกษาโดยใช้ความแตกต่างของลำดับเบสหรือลำดับของกรดอะมิโนเพื่อวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต โดยหลักฐานทางชีววิทยาระดับโมเลกุลเป็นหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงมากค่ะ สามารถใช้นำไปประกอบกับหลักฐานอื่นๆได้เพื่อเพิ่มความแม่นยำ เช่น วาฬและฮิปโปโปเตมัสมีบรรพบุรุษร่วมกัน โดยมีวิวัฒนาการแยกออกจากสัตว์มีกีบอื่นๆ เป็นหลักฐานที่ศึกษาเกี่ยวกับการแพร่กระจายของสิ่งมีชีวิตทางภูมิศาสตร์ โดยมีกรณีศึกษาเกี่ยวกับการแพร่กระจายของอูฐและลามาซึ่งมีความใกล้ชิดกันทางสายวิวัฒนาการ แต่ปัจจุบันมีการแพร่กระจายอยู่ห่างไกลกัน ซึ่งจำเป็นจะต้องอาศัยหลักฐานอื่นๆมาประกอบในการตั้งข้อสันนิษฐาน อย่างเช่น การสันนิษฐานโดยใช้ข้อมูลทางธรณีวิทยา คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่มีการแยกออกจากกันของทวีปเป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักฐานและข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตแล้วนะคะทำให้เราทราบว่าการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะ มีมาอย่างยาวนานนะคะ และเพื่อให้ทราบถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ชัดเจน เราจำเป็นจะต้องมีการศึกษานะคะ ค้นคว้าแล้วก็หาหลักฐานมาประกอบในการอ้างอิงนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนค่ะ โดยหลักฐานที่เราพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็มีด้วยกัน 5 อย่างนะคะ ได้แก่ หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์ หลักฐานกายวิภาคเปรียบเทียบ หลักฐานจากวิทยา Embryo เปรียบเทียบ หลักฐานด้านชีวระดับโมเลกุล และหลักฐานด้านชีวภูมิศาสตร์ค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ